สำหรับคนราศีธนูในเดือนมิถุนายนนะคะ ตรงนี้เราก็จะมาดูดวงกันเหมือนอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือมีทางภาพรวมนะคะแล้วก็จะมาเจาะจงหัวข้อแยกเนี่ยก็ขอให้ติดตามและให้กำลังใจแพรและทีมงานกันได้ด้วยนะคะอ่ะโอเคสำหรับในภาพรวมของตรงนี้เนี่ยแพรให้เป็นว่ามันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด จะบอกว่ายังไงอ่ะมันเป็นอารมณ์คล้ายๆกับเหมือนขั้นบันไดอะค่ะ คุณผู้ชมมันจะเป็น feel ที่เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยมันก้าวไปแล้วขั้นนึงมันก็ขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่มีหลายเลเวลหลายขั้นขึ้นมามากขึ้น แต่แพรให้เป็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างก็คืออ่ะ1เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจริงๆแบบดีแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ หรือมันจะเป็นอะไรที่คุณเนี่ยแบบ ไม่อยากจะเปลี่ยนอะแบบเฮ้ยหรือมันเจอวิกฤตอะไรบางอย่างที่คุณกลับไปมั่นใจตัวเองว่าโอ้มันจะเป็นไปได้หรอ มันจะโอเคหรอเอ้ยแบบมันหมดไฟ passion นะ อยู่ดีๆ มันจะมีจุดที่ทำให้คุณได้เริ่มก้าวในตามที่คุณตั้งใจหรือสิ่งที่จะให้เป็นนั่นเอง แต่มันจะคงสภาวะอารมณ์ของตัวเองมากกว่าว่า มีความแอบน้อย มีความแบบไม่มั่นใจตัวเอง มีความแบบ ฉันจะทำได้หรออะไรอย่างเงี้ย มันยังมีการคิดลบหรือก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ตัวคุณเองด้วยนะคะในนี้มีเกี่ยวข้องกับการเดินทางปุ๊บปั๊บกระทันหัน มันมีทั้งรายจ่ายที่อาจจะปุ๊บปั๊บกระทันหันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือเหมือนเข้ามาปุ๊บออกปั๊บอะไรประมาณนี้ ก็แนะนำว่าแบ่งเปอร์เซ็นต์เรื่องการเก็บออมไปเลยอย่างสมมติคุณแบบว่าได้เงินเดือนมาอย่างเงี้ยอาจจะแบ่ง 5 หรือ 10% ในการฝากออม หรือการไปลงทุนอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ เอาเป็นว่าเงินเนี่ยมันก็มีทางเข้ามาแล้วก็ออกไป หรือถ้าคิดจะเก็บก็ทำได้เลยนะคะ อย่างที่ 3 ปลายเดือนนะคะ น่าจะมีโอกาสดีๆ เกี่ยวข้องกับการลงทุน แล้วก็ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในส่วนของกิจการ เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินอสังหาอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้ด้วยเหมือนกัน หรือว่ามันเป็นจุดที่คุณเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าอะไอสิ่งที่ฉันสร้างมาแบบ20 วันเนี่ยมันโอเคแล้วมัน happy แล้วเดี๋ยวฉันจะลุยแล้วเป็นในเวอร์ชั่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของหัวข้อการงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ย1มันมี2นัยยะนะคะ เช่น แวดล้อมทำให้คุณต้องเปลี่ยน อย่างสมมุติมีการเปลี่ยนแปลงระบบทีมงานภายในอะไรอย่างเงี้ยบุคคลเข้าคนนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย หรือว่ามีการปรับ process ของโปรเจกต์งานให้เล็กลงอะไรอย่างนี้ หรือแบบว่าให้เป็นตัวบุคคลเนี่ยไปรับผิดชอบหน้าที่บางอย่างแทนคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีในเวอร์ชันแบบนี้ อย่างที่2มันมีโอกาสที่แพรมองแล้วมีมุมเหมือนกับแบบว่ามันกำลังจะมีเสียงของเตรียมเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นในตัวคุณก็ได้ค่ะ ที่ถ้าคุณกำลังแบบเฮ้ยอยากต่อยอดกับบริษัทที่ทำอยู่อย่างสมมติเขามีส่งตัวคุณไปสอบไปเรียนให้มันได้ ใบ cert license อะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ รวมถึงอาจจะเป็นในเรื่องของการไปเรียนต่อการชิงทุนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาใช้ทุนในที่บริษัทอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทั้งสองอย่างนี้ถือว่าทำได้เลยนะคะ มีโอกาสที่อาจจะถูกคนภายในตรวจสอบ หรือตัวคุณเองเนี่ยได้ไปถูกฝากฝังในเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ยช่วยสอดแนมดูพฤติกรรมการทุจริตการโกงตรงนี้หน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ให้เป็นว่ามันมีหลายนัยยะละกัน แต่ให้เป็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง2อย่างที่แพรมีความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ในกรณีที่ 3 อันนี้อาจจะเป็นแค่เพียง 10% นะคะ ระวังการรับผิดชอบหรือการกวาดล้างการเช็ดล้างแทนเจ้านายหรือหัวหน้า จริงๆคนที่แบบว่ารับผิดชอบอะมันเหนื่อยนะ หรือต้องมารู้สึกว่าแบบแบกคำติชมคำด่าคำวิจารณ์ต่างๆ คุณอาจจะรู้สึกเครียดทางใจ ซึ่งแพรมองว่าถ้ามันไม่ไหวแล้วอยากจะแบบพอออกจากตรงนี้จริงๆก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะก็ให้เป็นว่าอดทนไปก่อนจะดีกว่าค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะไปต่อกับสภาวะที่มันรองรับ 10% ที่แพรว่าก็มีจุดยืนกับตัวเองให้ชัด แล้วก็ใจแข็งที่จะไม่นำพาให้ตัวเองไปสู่สิ่งที่มันทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรที่มันไม่ดีนั่นเองนะคะ ก็ปล่อยไปจะดีกว่าค่ะ แล้วก็ในนี้นะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้ด้วยอาจจะมีการเป็นโปรเจกต์ collab อะไรต่างๆเนี่ยก็ให้เป็นว่าคนที่มีงานประจำอยู่ก็ยังมีอะไรที่มันแบบว่าเหนื่อยแน่นอนจะแต่เงินเดือนเพิ่มไหมในนี้แพรก็ไม่มั่นใจก็ถ้าได้เพิ่มก็มาบอกด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะสำหรับคนที่กำลังตกงานหรือหางานทำอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันมี2แบบเหมือนกันก็คือ 1. คุณหางานได้ด้วยตัวเอง หรืออย่างที่2มันมีโอกาสจากผู้ใหญ่ การเชิญชวน การที่อินไว้ การที่แบบไป collab เป็น contact ประมาณนั้นเหมือนกันค่ะ ที่แบบว่าเฮ้ยเราสนใจในตัวคุณนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือคุณไปสมัครแต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันค่ะสำหรับคนที่ไปสมัครงานใช่ไหมสมัครเองเลยนะ ในนี้แพรให้เป็นว่าอาจจะต้องเตรียมเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาการอยู่ร่วมกัน หรือ mindset ในเรื่องของการที่คุณจะจัดการภาระหน้าที่ยังไง อยากจะพัฒนาตัวเองแบบไหน ซึ่ง ตรงนี้มันต่างกันเลยนะ ถ้าสมมุติเขาสัมภาษณ์มาแล้วคุณแบบว่า ก็แล้วแต่คำสั่งมาเลยค่ะ อยากให้ทำอะไรทำมาเลยค่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณดูไม่น่าสนใจ หรือคุณรู้สึกว่าไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง อันนี้ก็เลยมองว่าถ้าเป็นในเชิงจิตวิทยานะคะ มันก็จะมีเชิงแบบเอ๊ะเขาจะได้เห็นการบริหารความคิดคุณว่าเฮ้ยคุณมีต่อแวดล้อมสังคมยังไง คุณจะเอา mindset หรือสิ่งที่คุณเจอปัญหาเฉพาะหน้าเราแก้ไขกับมันยังไง ดังนั้นเตรียมตัวสำหรับทางด้านตรงนี้หน่อยมากกว่าแค่อะไรก็ได้หรือ say yes โดยการที่มันแบบอีหยังวะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะก็เลยให้เป็นว่าเตรียมตัวทำการบ้านในเรื่องของการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตวิทยาศึกษาเพิ่มหน่อยก็ดีนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะอาจจะมีกรณีที่2ที่แพรบอกว่ามันมีโอกาสงานจากคนอื่นนั่นเอง ตรงนี้มีหลายมิติเลยตรงที่1อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานเก่า ที่เขาเคยออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือผู้ใหญ่จากพ่อแม่คุณแนะนำมาครูอาจารย์หรือคนที่คุณไว้ใจอย่างเงี้ยชวนไปทำงานชวนมาสอบชักชวนโอกาสบางอย่างก็ได้นะคะแต่ในนี้จะมีอีกอย่างหนึ่งที่แพรรู้สึกว่าน่าสนใจคือสมมุติบริษัทที่คุณสนใจอ่ะ เขายังไม่เปิดรับแผนกคุณแต่คุณกลับมีความรู้สึกว่าอ่ะงั้นลองยื่นไปก่อนสิเผื่อจะได้อะไรเงี้ยเอากลับได้ก็มีเหมือนกันนะคะมันจะเป็นเหมือนกับกรณีประมาณว่าอย่างสมมุตินะ ตำแหน่ง digital marketing ตรงนี้บริษัทนี้ยังไม่ได้เปิดรับแต่คุณส่งโปรไฟล์ส่ง port ที่น่าสนใจไปก่อนแล้วปรากฏว่าพอส่งไปหลายๆที่อย่างเงี้ยมันอาจจะมีสัมภาษณ์รอบพิเศษหรือมันมีโปรเจกต์ที่เขากำลังจะขยายบริษัทแล้วติดต่อคุณกลับมาก็ได้ค่ะก็ให้เป็นว่ามันมีโอกาสได้งานแบบลับๆหรือการสัมภาษณ์แบบลับๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างที่3ตรงนี้เท่าที่แพรมองมันอาจจะมีในเรื่องของการที่เป็นแบบ contract สั้นๆอย่างเช่นสมมุติดีลงานกันโปรเจกต์นี้6เดือนได้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหรือ1ปีสัญญาสั้นๆอะไรประมาณนี้ถือว่าได้ด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่ตกงานและกำลังหางานทำนะคะแล้วก็ต่อมาอันนี้นึงใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้างานตอนนี้มันหายากแล้วสภาวะแบบนี้ทำอะไรต่อไปเรียนต่อดีไหมในเวอร์ชันนี้ก็ดีนะคะซึ่งแพรรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยเพราะไพ่เกี่ยวข้องกับการเรียนทั้งเรื่องของตรงนี้แล้วก็ภาพรวมเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะคะ ในทางกลับกันนะคะอย่างที่บอกว่าความส่วนทางเกิดขึ้นแล้วสำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ SME Freelance ค้าขายนะคะแพรให้เป็นว่า 1 ชะลอการลงทุนใดๆไปก่อนเลยดีกว่านะคะในนี้แพรไม่เห็นเรื่องเงินนะแพรเห็นมันเป็น feel เหมือนกับประมาณแบบว่างานติดขัด delay ล่าช้าหรือว่าแบบการผิดคำพูดของลูกค้าการที่ไม่จ่ายการที่ไม่ตรงปกไม่ตรงสเปคอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแพรมีความรู้สึกว่า คุณวางแผนสำรองเผื่อไว้ก็ดีนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของเอกสารการรับรายจ่ายการวางบิลอะไรอย่างเงี้ยให้ดีจะดีกว่าค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีธนูในเดือนมิถุนายนนะคะคราวนี้เนี่ยนอกจากงานมันมีความไม่เป็นไปตามตั้งใจใช่ไหมแพรให้เป็นว่าถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยกิจการมันมาถึงจุดที่คุณแบบจะต้องปรับล้างสังคายนาสังคายนามันใช้คำแก่ไปไหมก็ไม่นะแต่มันเป็นเอาเป็นว่ามันคือการล้างระบบใหม่เลยจะดีกว่าค่ะอย่างสมมุติคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันแบบเฮ้ยมันต้องปรับตัวไปสู่แบบปีอื่นๆแล้วแพรให้เป็นว่าคุณวางแผนสำหรับตอนนี้ได้เลยค่ะเช่นคุณจะปรับรูปแบบตัวงานใหม่ยังไงให้บุคคลแบบไหนกลับมาใช้ประสิทธิภาพให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับในรูปแบบของการตลาดออนไลน์การขายแบบไหนเป็นเรื่องที่สำคัญของคนเกิดราศีธนูนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงตรงนี้แพรอยากจะบอกว่ามันจะมีอารมณ์คล้ายๆการ rebrand ใหม่หรือสำหรับใครที่รับกิจการช่วงต่อจากของที่บ้านมาอย่างเช่นกงสี หรือว่าธุรกิจส่วนตัวที่ทางอะไรเงี้ยเอามาต่อยอด มันจะมีการเปลี่ยน generation นะคะ ที่แพรมีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าที่บ้านคุณอ่ะเขายังไม่ได้ปล่อย เขารู้สึกว่ายังยึดติดกับวิธีการบริหารแบบเดิมๆนะคะ ก็เลยแนะนำว่าคุณลองอาจจะแตก line product หรือสินค้าหรือตัวธุรกิจใหม่เพื่อที่จะเน้นในแบบที่คุณดูแลตัวเองได้ หรือคุณทำ port หรือคุณลองทำผลงานไปสักระยะ เพื่อที่ให้เขามั่นใจว่าเฮ้ยปรับรูปแบบเป็น modern แบบนี้แล้วมันดีนะ ปรับ packaging แล้วก็เป็นของขวัญของฝากแบบนี้แล้วมันโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าค่อยๆใช้เวลาในเรื่องของการเปิดใจนะคะ กับต่าง generation มันเป็นในเรื่องของกิจการส่วนตัวที่เป็นส่งท่อต่อรุ่นนะคะ ก็ให้เป็นว่าเรื่องงานก็ต้องลุ้นอีกทีในเดือนหน้าค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องการเงินของคนราศีธนูนะคะ อย่างที่บอกไปถึงแม้มันจะมีความสอดคล้องและต้องเตือนสำหรับคนที่ทำ SME แล้วก็การลงทุนอ่ะเนาะแพรให้เป็นว่านี้เนี่ยมันจะมี2อย่างอีกแล้วนะคะ ระหว่าง 1 การที่คุณเนี่ยเอางานเก่าๆมาบริหารการจัดเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ หรือสมมติเรียกง่ายๆอย่างสมมติบริษัทของคุณอย่างเงี้ยทำเป็นของฝาก แต่ว่าก็แตกลายเป็นแบบกิจกรรมสำหรับเด็ก gift voucher สำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นเพื่อที่กระจายรายได้หรือเคลียร์สินค้าในสต็อกนั่นเองนะคะ หรืออย่างที่2มันจะมีในเรื่องของการลงทุนกับความรักความชอบ แต่ในนี้แพรให้เป็นว่ามันเป็นงานที่ใช้เวลานะ เพราะมองจากภาพรวมก็ชัด งานที่ใช้เวลาตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า 1 ถ้าไม่นับเช่นการเงินอย่างแบบการออมในการออมทอง การลงทุนในหุ้น หรือว่าการออมเงินซื้อแบบกิน ดอกเบี้ยหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่มันผิดกฎหมายหรือการโกงนะ แพรเน้นเอาที่ถูกกฎหมายไปก่อน มันเป็นการลงทุนในระยะยาวได้ด้วยนะคะ แต่ในนี้มันมาจากความรักความชอบคือ 1 เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาได้ เช่น คุณอาจจะมีพื้นที่แล้วอยากปล่อยให้เช่าอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวอีกเทรนด์ข้างหน้า คนอาจจะไม่นิยมซื้ออสังหา แต่อาจจะนิยมเช่ากันมากกว่าก็ได้โดยตามเศรษฐกิจนะคะ อย่างที่2เกี่ยวข้องกับต้นไม้ที่ดินหรือว่าจุดที่มันปลูกแล้วมันต่อยอดได้ในระยะยาวก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเทียบกันดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่า ไม้มงคลอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมนะคะ ถึงแม้คนไทยจะติด แต่มันอาจจะเป็นไม้ใบ ไม้ด่างที่เริ่มขายกันจริงๆ คือราคาหลักพันยันหลักล้าน พวกนี้มันก็จะเป็นการใช้เวลาคือกว่าจะโต กว่าจะดูแลบำรุงปุ๋ยบำรุงฟอร์มอะไรให้มันขึ้นสวย ก็เป็นการที่ใช้เวลาเหมือนกัน หรือประเภทใครที่อยากทำเป็น product homemade สมมุติที่บ้านคุณทำซอสได้อร่อยมาก มันก็เป็นการหมักดองถูกไหมคะแบบเป็นโชยุสูตรพิเศษที่ใช้เวลาหมักจากอะไรบ้าง หรือว่าอย่างบางคนก็ขายเชิงแบบวัตถุดิบอย่างเช่นน้ำปลาร้าดองอะไรนะน้ำปลาร้าไม่ดองสินะน้ำปลาร้าคือน้ำปลาร้านะคะ อาจจะเป็นแบบ น้ำปลาร้าสูตรสำหรับครอบครัวคุณอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้มันเป็นการขายก็คืองานที่ใช้เวลานั่นเอง หรืออีกอย่างก็คืออย่างเช่นอะมูลไส้เดือนเลย อย่างสมมติตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่คุณอะเฮ้ยเราปลูกต้นไม้ไม่ไหวว่าปลูกแล้วแบบมือร้อนมือไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะลงทุนกับไส้เดือนที่แบบไปศึกษาทำมาหากินวิธีตรงนี้ ใหม่ใหม่หน่อย แล้วก็ปรากฏว่ารายได้เนี่ยมันแบบหลักหมื่นต่อเดือน 3-4 หมื่นอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่ที่พื้นที่ก็เลยให้เป็นว่างานลงทุนเกี่ยวกับทางด้านเวลาที่มันต้องใช้เวลาเนี่ยคนราศีธนูก็ทำได้ดีในเดือนนี้ หรือเป็นไอเดียที่แพรจะให้ในการคิดเริ่มต้นนะคะ ต่อมา มีโอกาสเดินทางปุ๊บปั๊บกระทันหันกับครอบครัว การยกย้ายในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้าน หรือในขณะเดียวกันอย่างที่บอกค่ะ เกี่ยวข้องกับไอเดีย การตกแต่งบ้านของสวยงามแฟชั่นจะยังพอไปได้อยู่นะคะ ถ้าใครคิดจะลงทุนหรือต่อยอดทางการเงิน อาจจะมีการแบบรวมกันกับเพื่อนไปขายเสื้อผ้ามือสองตัวละ50 บาทอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่3ศิลปะ หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นคลาวด์เป็นดิจิตอลอย่างสมมุติคุณแบบ ทำงานประจำแต่กลางคืนคุณก็นั่งวาดรูป Illustrator อะไรอย่างเงี้ยขายออนไลน์ทำเป็นสติกเกอร์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็นว่ามันเป็นงานเสริมที่แพรรู้สึกว่ามันเป็นด้านดีมากกว่าด้านเสียนะยกเว้นแค่อย่างที่บอกคือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือว่าพอเงินมาปุ๊บรายจ่ายจอเหมือนเงาติดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็นว่าคนราศีธนูก็จะมีเรื่องที่ต้องระวังทางด้านการเงินประมาณนี้ค่ะ สำหรับในส่วนสุขภาพของคนราศีธนูนะคะ ในนี้เนี่ยพอด้วยความที่เหมือนอย่างที่แพรต้องย้อนไปภาพรวมนิดนึงนะคะว่ามันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนแปลงเร็ว หรือมันจะเป็นจุดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเติบโตไวมันมีอะไรที่ต้องทำรับผิดชอบเยอะขึ้น ไม่มีเวลาเครียด หรือมันเป็นภาระกดดันจากทางบ้านครอบครัวคุณคือเดอะแบกของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันจึงจะเป็นจุดที่คุณระวังในเรื่องของภาวะทางจิตใจ เช่น ปัญหาซึมเศร้า ในนี้จริงๆยังไม่เชิงเป็นอารมณ์ไบโพล่านะคะ มันจะอยู่ที่แพรว่ามันคือเรื่องของดวงส่วนบุคคลด้วยก็เลยให้เป็นว่า 1 ระวังภาวะซึมเศร้า หรือภาวะการเครียดสะสม ซึ่งตรงนี้เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกมันเริ่มคิดลบ หรือมันเริ่มส่งผลต่อการที่ทำให้คุณพูดจาแล้วแบบมันดูรุนแรงกับคนอื่น หรือว่าคนรอบข้างเขารู้สึกได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองไปหานักจิตหมอจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยเราควรจะมีการเปิดใจในการยอมรับไปหาในสิ่งนี้ เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้แก้ไขปัญหา แล้วก็หาทางออกให้กับตัวเราอย่างดีที่สุดนะคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าเรื่องของตรงนี้มันเป็นในเรื่องของสารเคมีสมอง ต่อให้แบบ คุณจะมาฟังดวงอ่ะมันอาจจะไม่ได้แก้ไขได้โดยตรงนะคะก็เลยแนะนำว่าไปหาหมอจิตหรือนักจิตที่เขาช่วยในเรื่องของสารเคมีสมองโดยตรงจะดีกว่าแล้วก็หา ปัญหาทางแก้ไขให้ถูกทางนั่นเองค่ะก็เลยให้เป็นว่า1ระวังเรื่องสภาวะอารมณ์และจิตใจนะคะอย่างที่2ใครมีโรคกรรมพันธุ์เช่นหัวใจโต ความดันไขมันคอเลสเตอรอลจากทางบ้านจากครอบครัวกรรมพันธุ์อะไรเงี้ยต้องไประวังเพิ่มเติมนะคะรวมถึงคนที่เป็นโรคประจำตัวด้วยอย่างที่3ถ้าใครจะมีไปทำฟันนะคะอยู่แล้วก็ถือว่าโอเคดีแล้วก็ในนี้ยังมีระวังภัยทางน้ำอย่างอีกเช่นกันนะคะเช่น ไปเล่นโซนทะเลแล้วแบบแพ้น้ำแพ้อากาศอาหารทะเลอะไรอย่างนี้เจอช่วงมรสุมเข้าแล้วเล่นทะเลแล้วเจอแบบแมงกะพรุนคันแมงกะพรุนพิษขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรืออย่างบางทีแบบไปโดนแก้วในใต้น้ำบาดอะไรอย่างเงี้ยในทางตื้นอะไรอย่างเงี้ยโดนขอนไม้โดนตะปูเนี่ยต้องไประวังได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งใครที่มีเด็กๆนะคะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำเช่นการจมน้ำหรือว่าถ้าในทางกลับกันเนี่ยคุณจะส่งเสริมให้เด็กๆน้องๆเนี่ยไปเรียนว่ายน้ำไปเรียนในเรื่องของศิลปะการต่อสู้เพื่อที่จะ ฝึกภูมิของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็เต็มที่ได้เลยค่ะก็ถือเป็นการแก้เคล็ดกันไปนะคะหรือเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าเด็กๆเขาจะเรียนว่ายน้ำกันตั้งแต่เด็กสำหรับการพัฒนาการแล้วก็แบบเพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะทางร่างกายก็ถือว่าโอเคดีแบบสำหรับสุขภาพค่ะแต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในด้านของสุขภาพนะคะมีโอกาสที่จะเป็นแปลว่ามันคือความเครียดสะสมอะ พอความเครียดสะสมจริงๆบ้านหมุนน่ะมันอาจจะหาสาเหตุได้ไม่ชัดนะว่ามาจากอะไรแต่แพรให้เป็นว่าเบาๆเรื่องความเครียดสะสมและสภาพจิตใจเป็นหลักนะคะแล้วก็ระวังถ้าคุณผู้หญิงไประวังเกี่ยวกับมดลูกประจำเดือนนะคะในนี้จริงๆเกณฑ์การท้องตั้งครรภ์มีได้ด้วยเหมือนกันประมาณช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะก็ถ้าใครแบบมีเบบีก็ยินดีล่วงหน้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกยังไม่พร้อมก็ไปเช็คตรงนี้เผื่อไว้ให้ดีแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในกรณีที่มดลูกประจำเดือนผิดปกติมีเกี่ยวข้องกับซีสต์หรือว่าการที่มันแบบมันมีการคลาดเคลื่อนมันมีอะไรที่แบบผิดปกติแปลกไปนะคะก็แนะนำว่าหาข้อมูลให้มั่นใจแล้วก็ค่อยไปหาหมอจะดีกว่าค่ะสุขภาพของคนราศีธนูเนี่ยก็มีหลายเรื่องหน่อยก็เป็นกำลังใจให้สุขภาพของทุกคนเนี่ยแข็งแรงและปลอดภัยดีค่ะ ความรักของคนราศีธนูในเดือนมิถุนายนนะคะตรงนี้เราก็จะมีแบ่งเป็น2 part คือคนมีคู่และคนโสดนะคะส่วนใครที่มีคนคุยก็นับเป็นคนโสดไปด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับการที่เป็นคนมีคู่เนี่ยมีแฟนอยู่แล้วนะคะในนี้จริงๆมันจะมีในเรื่องของ การเงินเข้ามาข้องเกี่ยวนะคะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นเลิกราเหมือนกับของราศีของราศีพิจิกนะ อันนั้นก็จะรุนแรงไป ในนี้มันจะเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยกันคิดหาทางออกและทางวางแผนนะคะ รวมถึงเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่าย ลูก การเรียนต่างๆ ในนี้มันจะเป็นสภาวะที่เหมือนกับแวดล้อมบางอย่างคุณคุมไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงสถานการณ์โควิดนะ แต่หมายถึงอย่างบางทีแบบเขายังปรับให้เรียนออนไลน์อยู่ในระยะยาว หรือว่าบางบ้านเนี่ยยังไม่ได้มีทุนทรัพย์ที่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กำลังเครียดในเนี้ยเชิงหนี้สินนะมีนะ ถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีในเวอร์ชั่นที่แพรมีความรู้สึกว่า กิจการควรจะไปต่อยังไง การวางแผนชีวิตเงินเก็บจากนี้เนี่ยมันมีหลายส่วนหลายฝ่ายเหมือนกันนะคะ ของคนมีคู่ค่อนข้างจะเครียดเลยเหมือนกัน ให้เป็นว่า1ถ้าเกี่ยวกับลูกและการเรียนเนี่ย ถ้าใครกำลังจะเปรียบเทียบระหว่าง homeschool กับการที่เรียนออนไลน์ตามปกติ มันก็จะมีจุดหนึ่งที่แพรมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งสละความเป็นส่วนตัวหรือหน้าที่การงานมาดูแลเด็กๆนะคะ ในเรื่องของตรงนี้ด้วย อย่างที่สองใครที่กำลังดูในเรื่องของหนี้สินครอบครัวตรงนี้แพรให้เป็นว่าใจเย็นๆทุกอย่างจะมีทางออกนะคะอย่าเพิ่งเครียดหรือกดดันไปก่อน ในนี้อาจจะมีกิจกรรมเล็กๆที่ทำให้พ่อแม่ลูกได้ทำด้วยกัน แล้วมันก่อให้เกิดเป็นอาชีพหรือรายได้ได้ด้วยนะคะ อย่างที่3สิ่งที่ต้องไประวังอีกอย่างหนึ่งคือ เวลามีปัญหากระทบกระทั่งอะไรกันนะคะ อาจจะอย่าใจร้อน คนนึงเป็นน้ำคนนึงเป็นไฟนะคะ ถ้าสมมติคนที่คบกันมาพักหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเป็นในกรณีที่เฮ้ยถ้าเธอเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวฉันขอไปข้างนอกพักนึงนะแล้วเมื่อไหร่ที่เราทั้งคู่อารมณ์ดีขึ้นค่อยกลับมาคุยกันอะไรเงี้ยจะดีกว่า อย่าปล่อยให้การทะเลาะหรือการผิดใจมันเป็นการข้ามวันนะคะ อย่างน้อยเนี่ยการพูดในทางตรงๆที่ไม่ใช่แบบตรงในทางที่มันตรงเถนจ๋า มันมีวิธีคำพูดที่สื่อสารแล้วดีกว่าก็ได้อะอย่างเลือกจะเป็นในกรณีที่สมมุติแฟนของคุณไปออกงานสังคมแล้วคุณรู้สึกว่าชุดนั้นมันโป๊เกินไป คุณอาจจะไม่ได้ไปดูว่าเฮ้ยอันนี้ห้ามใส่นะมันไม่โอเคฉันไม่ชอบ คุณอาจจะมีวิธีการหนึ่งที่สื่อสารที่ดีกว่าว่าเฮ้ยคุณ ผมว่าชุดตัวนี้มันบางไปนะคะอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะใส่ตัวอื่นและสวยกว่า ซึ่งมันทำให้เขาคิดและเขาได้รู้สึกว่ามันเป็นความคิดเห็นที่น่ายอมรับมากกว่าการที่คุณไปดุไปว่าเขาแบบในกรณีแรกนะคะ ก็เลยแนะนำว่าในเดือนมิถุนาเนี่ยคนราศีมิถุนของคนมีคู่ก็ระวังทางด้านความคิดคำพูดที่มันไม่ตรงกันนะคะแล้วก็เป็นจุกจิกในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ลูกแล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าจะให้เป็นช่วงเดินทางที่ดีแนะนำว่าเป็นช่วงประมาณครึ่งปีหลังไปเลยจะดีกว่านะคะตรงนั้นมันอาจจะมีในเรื่องของสถานการณ์บางจังหวัดเปิดให้เที่ยวได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ หรือมันมีจุดที่คุณรู้สึกว่าเก็บตังค์สักก้อนเพื่อพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนแก้เครียดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำได้เหมือนกันค่ะคนราศีธนูในเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ในส่วนของคนโสดสนิทนะคะ ตรงนี้แพรให้จริงๆจริงๆมันมีการแบ่งหลายมิติเหมือนกันนะตรงที่1 คนโสดอ่ะอยากให้โสดไปก่อนนะคะ เพราะในเนี้ยแปลให้เป็นว่าเหมือนคุณจะเซนส์ดี หรือคุณเนี่ยดันตาดีคุณอาจจะเป็นสาย stalker ก็ได้ ว่าแบบเฮ้ยไอคนที่มันเราคุยอยู่เนี่ยลองเอาชื่อไป search ดูแล้วมันเจออะไรบ้าง จะมีในเวอร์ชันนี้อยู่ได้ด้วยเหมือนกันค่ะคนราศีธนู 1 คุณอาจจะไปเจอว่าคนที่คุยอยู่เนี่ยเจ้าชู้หรือมีแฟนอยู่แล้ว เขาจะมีความโป๊ะแตกบางอย่าง หรือตัวคุณเนี่ยไปเจอความจริงบางอย่างด้วยก็ได้นะคะ ในกรณีที่ 2 มันอาจจะมีในกรณีที่เพื่อนคุณเนี่ยรู้จักแบบกระซิบมาอีกทีเฮ้ยแก เราอะรู้ได้ยินข่าวคนนี้ตอนนี้เมื่อไม่นานมาเองนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีผู้หวังดีและผู้ไม่หวังดีมาบอกก็ฟังหูไว้หูนะคะ อย่างที่ 3ใครที่มีคนคุยอยู่คนคุยยังถือว่าโสดนะ มันจะมีในกรณีที่แพรมองว่า เฮ้ยมันเป็นเหมือนมีทางเลือก อย่าลืมว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของใครนะคะ อย่าเพิ่งไปสวมกรงของความเป็นเจ้าของและการครอบครองว่าเธอเป็นของฉันแล้ว ฉันจะทำอะไรกับเธอก็ได้นะ ฉันจะงี่เง่าใส่เธอก็ได้ no นะคะ มันจะมีในกรณีที่แพรมีความรู้สึกว่าถ้าในเมื่อต่างคนยังโสดแต่ตอนนี้ยัง happy ดีต่อกันอยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นในกรณีที่เขาเองก็ยังมีตัวเลือกก็ให้เป็นเรื่องของเวลาไปก่อนนะคะ ส่วนคนโสดสนิทในนี้จะมี 2 บุคคลลักษณะนะคะ หรือเป็น 2 เหตุการณ์ดีกว่า เป็นไปได้ว่า 1 มีโอกาสเจอจากการเดินทางไกลนะคะ เกี่ยวข้องกับโซนน้ำโซนทะเลจะหนองบึงจะหาโอกาสไปตั้งแคมป์ไปปีนเขาเข้าป่าอะไรแล้วแต่นะคะ ก็มีโอกาสเป็นประมาณนี้ได้ด้วย เป็นกิจกรรมที่มันไปเป็นกลุ่มได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างที่ 2 มีโอกาสเจอกันจากคนเก่าๆ อาจจะอย่างเช่น เจอกันแบบสมมุติพี่ที่คุณเคยชอบเขากลับมาจากอังกฤษแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้คุยกันเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เป็นคนเก่าที่อย่างเช่นอ่ะคนคุยคนที่เคยรู้สึกดีหรือแฟนเก่าได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าโสดไปก่อนจะดีกว่า แต่คือคุณก็สามารถมีใครคบหาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้ แล้วก็เป็นคนที่แพรมีความรู้สึกว่าดูใจไปก่อนจะดีกว่า เพราะในนี้เนี่ยมันเป็นสภาวะที่เปลี่ยนแปลงได้บ่อย เพราะคนเราเนี่ยความรักเป็นเรื่องของอารมณ์นั่นเองค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะกับดวงทั้ง 12 ราศีในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อที่เป็นกำลังใจให้แพรแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะคะ และเดือนหน้าเนี่ยการงานการเงินความรักและสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมติดตามได้ที่รายการฟันดวงกับควีนดาบนั่นเองค่ะ